สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะครับก็ก่อนที่จะไป เอ่อ ไปถ่ายคลิปนะครับแอดก็แวะมาดูที่วัดนะครับ ก็มาช่วยเทปูนก่อนนะครับ ตอนนี้ ก็ เดี๋ยว มีรถปูนเนาะรถปูนชอบออกรายวันนะครับท่านใดอยากเอาไปเสี่ยงก็ ลองดูนะครับ ก็ มาดูทะเบียนรถคันนี้นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์หกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับ แหมเมื่อวานก็ลงคลิปไม่ทันนะครับเพราะว่ามัวแต่เทพื้นลานวัดนะครับ ก็ วันนี้ก็แอดมาตามคุณสาพินเนาะ งวดที่แล้วก็คุยกันอยู่ครับเลขแกก็เข้าแต่ว่าแอดไม่ได้ลงคลิปเนาะ ก็ ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงนะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอ้เพลงใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็จะได้ฟังกันแล้วนะครับหลายเพลงเลยทีเดียวนะครับยังไงก็เข้าไปรับฟังเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ อ่ะยังไงเราก็ สู้กันต่อนะครับเดี๋ยวจะไปฟังกันครับว่า คุณสาพินได้ตัวไหนกันนะครับตอนนี้อยู่ อยู่ไหนเนาะ สวัสดีครับคุณสาพิ
จ้าสวัสดีค่ะ
น โอ้โหยังไงงวดที่แล้ว
เออคุยกันแล้วเนาะ
ถือ ถือว่าเข้าเนาะ
อืม
เพราะว่าแอดว่าแล้วเต่าเนาะ
จ้ะ
เต่ายังไงฝันเห็นเต่า
เต่าตกมาจากข้างบนเลย
อืม
ตัวใหญ่อ้วนท้วนแข็งแรงเนาะ
โหตก ตกมาจากข้างบนก็ลงมาข้างล่างเนาะ
เออ จ้ะแล้วก็หงายท้อง
แล้ว เออแล้วก็อธิว่าอะไรนะเท้ามันชี้ฟ้า
เออ จ้าจ้าจ้าทั้ง
แอดก็ตีให้สี่หนึ่งเนาะ
แขนทั้งขาเขาเออ
เออ เต่าก็แถวนี้เต่าเป็นหนึ่งเนาะ
ก็คุยกันอยู่เนาะ จ้ะ
แล้วขาชี้ก็สี่
เป็นสี
โอ้โหถือว่าเข้านะครับแล้วงวดนี้ได้ข่าวว่าฝันว่า
เออ จ้ะ
อะไรอะคนเขาคุยกันใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
ไม่รู้คนหรืออะไรคุยเรื่องหวยใช่ไหม
จ้าจ้าเขาคุยกัน
ยังไงครับรายละเอียดเป็นไงเล่าให้ฟังนิดนึง
คือว่าเขาคุยกัน เคยคุยกันเขาว่างวดนี้มันออกแล้วเก้าศูนย์เนาะ
คือเขาคุยกันอยู่ที่ไหน
ที่ที่มันออกคุยในหูเรานี่แหละ
คือเรานอนอยู่แล้วได้ยินเสียงเขาคุยกัน
ฝัน จ้าจ้าเราฝัน
อ๋อคือในบ้านใช่ไหม
ค่ะในบ้านค่ะเขาคุยกันผู้หญิงผู้ชายนี่แหละก็คุยกันเขาว่าว่ามันออกแล้วเข้าศูนย์
อืม อืม
ว่าอย่างนี้เดี๋ยวงวดหน้า เออมันจะออกสองศูนย์นะเขาบอก
อ๋อ
เขาบอกเลยเขาว่า
คือเขานั่งคุยกันเถียงกันไหม
จ้าเขาเถียงกัน
อ๋อ
ว่าเอองวดหน้ามันเคยออก เออ เลขนี้นะอย่างนี้นะเขาคุยกันแล้วเขาคุยจนนั่นแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
เอองวดหน้ามันออกนะสองศูนย์เขาบอกว่าอย่างนี้
อ๋อ
อืม
คือว่ามันเคยออกเนาะประมาณนั้นอ
จ้ะจ้ะจ้ะก็เคยคุยืกันก็
ม อืมอืมอืม
ลองดูเนาะ
ก็แค่นี้เหรอ
จ้ะฝันสั้นๆ
อ๋อฝันสั้นๆ
จ้ะ
ช่วงกี่โมงครับคุณสายพิน
จะช่วงกะเกือบเช้านั่นแหละ
โอ้ก็เกือบเช้าก็มีลุ้นนะวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็ไม่แน่เนาะเลขนี้ยังมาหรือยังก็ไม่รู้เนาะ
จ้ะ
อืมอืมอืม
ก็เขาคุยกันอย่างนั้นเนาะ
อืมแต่ไม่เห็นตัวเขาใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ ไม่เห็นเขาไม่ให้เห็นเนาะ
อ๋อ
ได้แต่ยินเสียง
เห็น อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าโอเค ก็แค่นี้เนาะ
จ้ะ
อืมอืม ก็เอาละครับ เดี๋ยว เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณสาพินเนาะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน เอฟ ซีที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
จ้ะ ค่ะลองดู
จ้ะ อ่ะยังไงเพื่อน
ทำให้แต่มานั่นแหละ
อืม
เลขเดียวเนาะ
เล็กเดียวเนาะ
จ้ะ
อ่ะเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูเนาะ ว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลขคุณสาพินนะครับ งวดนี้บอกเป็นตัวเลขนะครับ งวดที่แล้วเป็นปริศนาก็มาดูกันว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณสาพินมากนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ